สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าโลกหมุนเร็วจนตามไม่ทัน คือในช่วงไม่กี่ปีข้างหน้านี้แหละครับ เรากำลังจะได้เห็นคลื่นการเปลี่ยนแปลงลูกใหญ่มากๆ ที่จะเข้ามากำหนดอนาคตของเรา ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า ไปจนถึง สองพันสามสิบ เลย วันนี้เรามาลองสำรวจเมกะเทรนด์สำคัญสำคัญๆเหล่านี้ไปพร้อมกันดีกว่าครับ มีคนพูดไว้น่าคิดมากเลยนะครับว่า ห้า ปีข้างหน้านี้อาจจะเปลี่ยนชีวิตเราได้มากกว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาซะอีก ฟังแล้วแบบ โอ้โห จริงเหรอ มันจะขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ครับ ฟังดูอาจจะเหมือนพูดเกินจริงไปหน่อย แต่นี่แหละครับคือประเด็นสำคัญที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ โอเคครับ เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่นักวิเคราะห์เขาเรียกกันว่า Perma-change ครับ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะ Per- Perma ก็คือ permanent ที่แปลว่าถาวร change ก็คือการเปลี่ยนแปลง มันคือยุคแห่งความผันผวนแบบถาวรเลย เป็นโลกที่เราต้องเจอกับวิกฤตที่ไม่ได้มาทีละเรื่อง แต่มาแบบซ้อนๆกันไปเรื่อยๆ ใช่แล้วครับ Perma-change เนี่ยมันคือสภาวะที่โลกเราเจอกับวิกฤตซ้อนวิกฤต หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า Poly-crisis คือมันไม่ได้มาเดี่ยวๆไงครับ ทั้งเรื่องความขัดแย้งระหว่างประเทศเอ่ยภาวะโลกร้อนเนี่ยมันสุดขั้วขึ้นเรื่อยๆเอ่ยหรือการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีแบบก้าวกระโดด ทุกอย่างมันเกิดขึ้นพร้อมกันหมด แล้วก็กระทบกันเป็นลูกโซ่เลยทีเดียว ทีนี้จุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดครับ จากเดิมที่เคยเน้นแต่ประสิทธิภาพอย่างเดียวทำยังไงให้เร็วสุด ถูกสุด ตอนนี้ต้องหันมาสร้างความยืดหยุ่นหรือ resilience แทน เพื่อให้พร้อมรับมือกับอะไรที่ไม่คาดฝันได้ตลอดเวลา ลองนึกภาพตามนะครับ บริษัทที่คิดแต่จะลดต้นทุนอย่างเดียว พอเจอ supply chain ล่มปุ๊บ ก็ไปไม่เป็นเลย แต่บริษัทที่สร้างความยืดหยุ่นเอาไว้เนี่ย เขาจะปรับตัวได้เร็วกว่า แล้วก็รอดไปได้ แล้วพอพูดถึงตัวขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดในยุค Perma-change เนี่ยนะหนีไม่พ้นเรื่องนี้เลยครับ เอ ไอ นั่นเอง ซึ่งมันกำลังจะไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือแล้วนะครับ แต่มันกำลังจะกลายเป็นเหมือนกับเพื่อนร่วมงานคนใหม่ของเราเลย เป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ จากที่แค่สร้างคอนเทนต์ได้ กลายมาเป็นการลงมือทำงานจริง ๆ ได้เลย อ่ะ แล้วมันต่างกันยังไง ความแตกต่างที่สำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยครับ เอ ไอ ที่เราคุ้นเคยกันทุกวันนี้อย่างพวก Generative เอ ไอ เนี่ย มันเหมือนกับเป็นผู้ช่วยส่วนตัวที่เก่งมากๆนะ แต่ก็ยังต้องรอรับคำสั่งจากเราอยู่ดี แต่สิ่งที่เรากำลังจะได้เห็นในอนาคตอันใกล้นี้คือสิ่งที่เรียกว่า Agentic เอ ไอ ครับ อันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ผู้ช่วยแล้ว แต่เปรียบเหมือนเพื่อนร่วมทีมดิจิทัลเลย คือมันคิดเองได้เข้าใจเป้าหมายที่เราอยากได้ วางแผนให้เสร็จสรรพ แล้วก็ลงมือทำงานซับซ้อนซับซ้อนให้เราได้เลยโดยอัตโนมัติ แล้วผลกระทบทางเศรษฐกิจล่ะ โอ้โห มหาศาลครับ มหาศาลขนาดไหนนั่นแหละครับ ลองดูตัวเลขนี้ครับ ภายในปี สองพันสามสิบ เนี่ย คาดกันว่า Agentic เอ ไอ จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับการทำงานทั่วโลกสูงถึง เก้าหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามจุดสี่ ล้านล้านบาท เยอะมาก ซึ่งมูลค่ามหาศาลขนาดนี้ก็มาจากการที่ เอ ไอ มันช่วยให้เราทำงานได้มากขึ้น เร็วขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนั่นเองครับ
แน่นอนครับว่า นี่คือการเปลี่ยนแปลงบทบาทการทำงานของมนุษย์ครั้งใหญ่เลย จากเดิมที่เราเป็นคนลงมือทำเป็น doer เนี่ย เราจะค่อยๆ ขยับไปเป็นคนคุมเกม หรือ orchestrator แทนครับ นึกภาพเหมือนเป็นวาทยากรที่คอยควบคุมวงออเคสตรา แต่แทนที่จะเป็นนักดนตรี เราจะคอยบริหารจัดการกองทัพ เอ ไอ agents พวกนี้ให้ทำงานร่วมกันอย่างราบรื่น
เอาล่ะ ในขณะที่เทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ กำลังจะมาเปลี่ยนวิธีการทำงานของเรา โครงสร้างของคนที่ทำงานเองก็กำลังเปลี่ยนไปแบบสุดขั้วเหมือนกันครับ เรามาดูกันต่อที่เมกะเทรนด์ที่ สอง กันเลย นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรโลก ที่กำลังจะแยกออกเป็น สอง ขั้วแบบชัดเจนมากๆ ขั้วแรกเลยนะครับ คือโลกที่กำลังแก่ตัวลงหรือสังคมผู้สูงวัยนั่นเองครับ ภายในปี สองพันสามสิบ เนี่ยโลกเราจะมีคนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปมากถึง พันสี่ร้อย ล้านคน พันสี่ร้อย ล้านคนคือมันเยอะขนาดไหน ก็เทียบเท่ากับประชากรของทางประเทศจีนเลยนะครับ ตัวเลขนี้มันสะท้อนให้เห็นภาพชัดเลยว่าสังคมผู้สูงวัยกำลังจะกลายเป็นภาพปกติของโลกเราแล้ว
แต่แต่ในขณะเดียวกันนะครับ โลกเราไม่ได้มีแต่คนสูงวัยนะ อีกขั้วหนึ่งที่กำลังพุ่งขึ้นมาแรงไม่แพ้กันเลย ก็คือคนรุ่นใหม่ครับ ภายในปีเดียวกันเนี่ยแหละ คนรุ่น Gen Z จะกลายเป็นกำลังหลักในตลาดแรงงาน คิดเป็นสัดส่วนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือพูดง่ายๆคือเกือบหนึ่งใน สาม ของคนทำงานทั่วโลกจะเป็น Gen Z ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาจะนำมาซึ่งค่านิยมใหม่ๆ วิธีการทำงานแบบใหม่ๆ เข้ามาสู่องค์กรอย่างแน่นอน
ประเด็นนี้สำคัญมากเลยนะครับ คือมันแสดงให้เห็นว่าสังคมสูงวัยเนี่ยไม่ได้มีแต่มุมที่เป็นวิกฤตอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือโอกาสทางธุรกิจที่ใหญ่มากๆ ตลาดที่เรียกว่าเศรษฐกิจสูงวัยหรือ Silver Economy เนี่ยกำลังโตแบบก้าวกระโดดเลย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับการมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นหรือ longevity นวัตกรรมการเงินสำหรับผู้สูงวัย หรือแม้แต่เทคโนโลยีเจ๋งๆ ที่ช่วยให้ผู้สูงวัยใช้ชีวิตในบ้านได้สะดวกสบายขึ้น โอกาสเพียบเลยครับ
โอเค นอกจากเรื่องของสังคมและเทคโนโลยีแล้วเนี่ย ยังมีคลื่นการเปลี่ยนแปลงอีกลูกที่ใหญ่ไม่แพ้กันเลย แล้วก็กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนโลกของเราแบบพลิกโฉมไปเลย นั่นก็คือการปฏิวัติสีเขียวและชีวภาพครับ มันคือการที่เทคโนโลยีด้านชีวภาพกับด้านพลังงานสะอาดมาเจอกัน แล้วกำลังจะเขียนกฎเกณฑ์ของสิ่งมีชีวิตและพลังงานขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย
ความก้าวหน้าในด้านนี้มันเกิดขึ้นเร็วมากๆ เร็วจนน่าทึ่งเลยครับ ตั้งแต่ที่เราได้เห็นการอนุมัติให้ใช้เทคโนโลยี CRISPR ในการรักษาโรคทางพันธุกรรมได้แล้ว ไปจนถึงเป้าหมายที่ว่า ภายในปี สองพันสามสิบ เนี่ย เราจะมีวัคซีนรักษามะเร็งที่ทำจากเทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ให้ผู้ป่วยใช้ได้เป็นหมื่นๆราย คือเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่ไซไฟต่อไปแล้วนะครับ แต่มันกำลังจะเกิดขึ้นจริง ๆ ในทศวรรษนี้แหละครับ
ส่วนในฝั่งของพลังงานสะอาดหรือการเปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจสีเขียวเนี่ย มันก็มีเทคโนโลยีที่เป็นหัวใจสำคัญอยู่ สาม ตัวหลักๆ เลยครับ ตัวแรกคือพลังงานไฮโดรเจนสีเขียว อันนี้คือพลังงานสะอาดแห่งอนาคตเลย ตัวที่ สอง คือ เชื้อเพลิงเครื่องบินแบบยั่งยืน หรือ SAF ที่จะมาช่วยลดคาร์บอนจากการบิน และสุดท้ายคือ ระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนอัจฉริยะครับ ที่ใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยจัดการเรื่องรีไซเคิลให้มัน work ขึ้นอีกขั้น ทีนี้พอเทคโนโลยีเปลี่ยน พลังงานเปลี่ยน แน่นอนว่า วิธีการที่ประเทศต่างๆ ในโลก เชื่อมต่อกัน ค้าขายกัน มันก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วย ถูกไหมครับ เรามาถึงคลื่นลูกที่ สี่ กันแล้ว นั่นก็คือการจัดระเบียบโลก และแผนที่เศรษฐกิจกันใหม่หมดเลย จากยุคที่ทุกอย่างเชื่อมกันหมดแบบ Hyper Globalization ตอนนี้มันกำลังเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า Reglobalization หรือการจัดความสัมพันธ์กันใหม่นั่นเอง มันเกิดอะไรขึ้น ก็คือพอความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์มันแรงขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย หลาย ๆ บริษัทก็เริ่มไม่อยากจะพึ่งพาจีนที่เดียวแล้ว เลยต้องหาทางย้ายฐานการผลิตออกมาบ้าง ตามยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า China plus one ก็คือมีฐานที่จีนแล้วก็บวกที่อื่น ๆ เพิ่มอีกหนึ่งที่ ซึ่งมันก็เลยทำให้เกิดกลุ่ม supply chain แห่งใหม่ขึ้นมาที่เรียกว่า Altasia หรือ Alternative Asia ขึ้นมาครับ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยประเทศอย่างเวียดนาม อินเดีย เม็กซิโก และที่สำคัญคือประเทศไทยของเราก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วย
คำถามสำคัญก็คือ แล้วประเทศไทยล่ะ เราอยู่ตรงไหนบนแผนที่โลกใบใหม่นี้ ท่ามกลางคลื่นการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย เราลองมาเจาะลึกกันดีกว่าครับว่ามันคือความท้าทายและโอกาสอะไรสำหรับประเทศไทยโดยเฉพาะ
นี่คือภาพที่ชัดเจนมาก ๆ เลยครับว่าไทยเรากำลังอยู่บนทางแพร่งที่สำคัญจริง ๆ ด้านหนึ่งคือความท้าทายที่ใหญ่มาก เรากำลังจะเข้าสู่สังคมสูงวัยระดับสุดยอด ซึ่งแน่นอนว่ามันกระทบกับกำลังแรงงานของเราเต็ม ๆ แต่อีกด้านหนึ่งเราก็มีโอกาสที่มหาศาลรออยู่เหมือนกัน คือการก้าวขึ้นไปเป็นศูนย์กลางการแพทย์และสุขภาพ หรือ Medical and Wellness Hub ของทั้งภูมิภาคเลย แล้วก็ต่อยอดจากสิ่งที่เราเก่งอยู่แล้ว ให้กลายเป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี ที่สำคัญของโลก แล้วถ้าเรามองภาพให้ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะ แต่ทั้งภูมิภาคอาเซียนเนี่ยกำลังจะกลายเป็นขุมทองแห่งใหม่ของโลกเลยทีเดียว เศรษฐกิจดิจิทัลของทั้งภูมิภาคเราเนี่ยคาดว่าจะมีมูลค่าสูงถึง หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันสามสิบ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ เป็นตัวเลขที่บอกได้ชัดเจนเลยครับว่าภูมิภาคนี้มีศักยภาพการเติบโตที่สูงมากๆในเวทีโลก
งั้นเราลองมาสรุปตัวเลขสำคัญสำคัญที่เราคุยกันมาทั้งหมดอีกทีนะครับ มันสะท้อนภาพอนาคตได้ชัดเจนมาก ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจดิจิทัลอาเซียนที่มูลค่า หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ มูลค่าที่ Agentic เอ ไอ จะสร้างขึ้นอีก เก้าหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์ หรือตลาดที่เกี่ยวกับผู้สูงวัยและเทคโนโลยีชีวภาพที่กำลังโตแบบก้าวกระโดด เห็นไหมครับว่าตัวเลขพวกนี้มันไม่ใช่แค่สถิติแห้งๆนะ แต่มันคือภาพของโลกใบใหม่และโอกาสมหาศาลที่กำลังรอเราอยู่ข้างหน้า
ท่ามกลางคลื่นยักษ์แห่งการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ มันก็เหลือคำถามสำคัญสุดท้ายที่ต้องทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันครับว่า เราจะเลือกเป็นผู้ถูกกระทำที่ปล่อยให้คลื่นซัดไปเรื่อยๆ หรือจะเลือกเป็นผู้คว้าโอกาสที่พร้อมจะโต้คลื่นลูกใหญ่นี้ไปสู่อนาคต เพราะสิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ ในโลกยุค สองพันสามสิบ เนี่ย จะไม่มีที่ยืนสำหรับคนที่หยุดนิ่งอยู่กับที่อีกต่อไปแล้วครับ